ชื่องอย่างวะ
จะหนีนะไม่ใช่เตรียมตัวจะสู้นะ นะเข้ามา เย็นเย็น เย็น ใจเย็นจะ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 หนีครับเตรียมตัวจะหนีนะ ดูแล้ว
ไอ้ตูมหนักไปดิเชี่ยว่าแล้ว
ได้อยู่ฮะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมันปล่อยมัน
เฮ้ยไม่ตกใจ
ไม่เป็นไรครับอย่าอย่าไม้แย่มันเดี๋ยวจัดการเองครับไม่หนีไปไหนครับตอนนี้ผมผมเช่นเดิมครับสไปเดอร์แมนครับ ตอนที่สามสาม ทับเก้า สามสามเก้าทับหนึ่งนะครับ ดูนะครับ น้องเขานอนพักผ่อนกายาอยู่พูดคุยกันก่อน
พี่ เอาให้ได้นะพี่
นะฮะ มาไงลูกมาไปยัง
ไม่เชื่องอย่างวะ
จะหนีนะไม่ใช่เตรียมตัวจะสู้นะ นะเข้ามา เย็นเย็นใจเย็น ใจเย็นจะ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 หนีครับเตรียมตัวจะหนีนะ ดูแล้ว
ไอ้ตูมหนักไปดิเชี่ยว่าแล้ว
ได้อยู่ฮะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมันปล่อยมัน
เฮ้ยไม่ตกใจ
ไม่เป็นไรครับอย่าอย่าไม้แย่มันเดี๋ยวจัดการเอง
อ่ะจบแล้วมั้ง
ได้แล้วครับถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ครับถ่ายไว้ นะถ่ายไว้ครับ น้องเขาจับเจ็บนะครับน้องบาดเจ็บ เอามาเอามาสู้เหรอ อยู่เฉยๆป้าอยู่เฉยๆพี่ช่วยเอาเขี่ยเอาไม้เขี่ยผ้าผมหน่อย
เขี่ยปิดตามใช่ไหม
อย่าปิดตามัน เขี่ยเข้ามาผมเนี่ยเออเขี่ยผมเนี่ย
เอาเดี๋ยวนะ
เขี่ยมาเอาผ้าไว้ผมเนี่ย
เขี่ยผ้าพี่เขา
เขี่ยผ้าไว้ผมเนี่ยเขี่ยผ้า
ผ้าพี่เขาเออ
อืม อ่าฮะ
เห็นหัวมันเหรอ
ฮะ
ทดสอบป่ะพี่
ถ่ายไว้
ทดสอบป่ะ
ไม่ต้องแป๊บนึง เอาสอบมา เอามา ตอนนี้ก็ทำการเรียบร้อยนะครับ เราให้เขาสงบนิ่งแป๊บหนึ่งนะครับ
พี่เอาอะไรมัดอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมมีเชือกวิเศษอยู่
โอเค
ทำการเรียบร้อยตอนนี้น้องก็สงบนิ่ง นะครับ นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้ อ่าโอเค
พี่เดี๋ยวถ่ายรูปเต็มๆตัวหน่อยดิ
เดี๋ยวก่อนผูกตัวก่อนนะครับ
เอาเอา
สงบนิ่งนะครับ
ปะแป้งไหมพี่
เรียบร้อย นะฮะ เฮ้เห็นไหมครับ น้องก็ทำการสงบนิ่งเรียบร้อยนะเป็นภาพพิเศษจากหลวงปู่ทวด เรียบร้อยเดี๋ยวใช้เชือกผูก
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
นะฮะ
ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้วเนี่ย ไปไหนได้ล่ะ
มา สัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ไม่มีพิษนะฮะ
มันกัดใช่ไหม
เป็นสัตว์คุ้มครองครับเขาต่อสู้นะครับเขาหนีตายครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ดีนะมีลูกกรงติด
เกือบรอดนะ
ตัวใหญ่
ตูมช้า
อันนี้ตัวขนาดกลางนะครับ
กะฟาดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อาฟาด
อืม
มีคนต่อสู้มีคนไปเดือดร้อนเลยนะครับผมไม่เข้าใจนะ
เนี่ยเหรอ
อยู่นิ่งไหม
เหมือนหมดแรงเลย
อยู่นิ่งไหม ตัวขนาดกลางไม่ใหญ่หรอกครับ
เหรอ ฮัลโหล
เรียบร้อยนะพี่ ถ่ายเลยห้านาทียัง
ฮัลโหล
สามนาทีครับ
เอาสามนาทีได้อยู่นะเดี๋ยวเชือกผมตัด
ว่า ฮัลโหล
จับด้วยเดี๋ยวละม่อมนะครับ เห็นภาพนะครับอันนี้เป็นสัตว์คุ้มครองนะครับห้ามไปทำร้ายไปทุบไปตีนะครับ นะฮะ นะโอเคนะครับ ต่อไปเราก็ใช้เชือกอีกเส้นหนึ่งสู้ นะ ก็อยู่ตามคลองนะครับตัวนี้สัตว์พวกนี้อยู่ตามคูตามคลอง ประมาณนี้ มีปัญหาครับ มือเปิดมือปราบสัมภเวสีครับ
ครับ
ครับตอนนี้ก็ดำเนินการจับเรียบร้อยนะครับเป็นที่เรียบร้อย จับโดยละม่อมนะครับไม่ใช่ละม่อมครับจับโดยสมชายนะฮะ
อืม
ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับนะฮะเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับสัตว์พวกนี้ถ้าใครเจอนะครับอย่าไปตีเขานะ หน้าฝนก็ขึ้นมาหากินนะครับประมาณนี้ นะฮะ
ตัวผู้ตัวเมียพี่
อันนี้ยังไม่ทราบนะผมผมไม่ทราบเพราะมันจะมีเดือยมันอยู่ด้านในว่าจะเป็นผู้ตัวเมียนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นตัวเมียนะฮะตัวใหญ่ๆอย่างนี้ นะ
โอ้ตัวเมียโอ้
อ่ะตัวเมียนะครับ
เมียได้เลยโอ้ได้เลย
โอ้
ครับเราก็ทำการจับนะครับ
โอ้อยู่อะโอ้อยู่อะ
เห็นนะครับผูกแค่นี้ฮะเป็นเชือกหลวงปู่เข็มนะครับเดี๋ยวใครจะเช่าต่อก็เมื่อกี้หมื่นห้าเหลือประมาณห้าบาทพอนะฮะ อาจากพวกนี้ก็ดูวิธีการจับเห็นไหมไม่ยากนะครับ
ง่ายเนาะ
ไม่ง่ายนะ
ตูม
ไม่ง่ายนะพี่
อ่าไม่ง่ายๆฮะถ้าไม่มีความชำนาญก็ยากนะ
อืม
แต่เมื่อกี้มันติดกรงมันถือว่าง่ายฮะถ้าไม่ติดกรงผมก็สู้ได้ขึ้นขึ้นกี่คอมเลย อ่ะเอาเรามาดูโฉมหน้ากัน พี่อยากเห็นโฉมหน้าใช่ไหม
เอายังไม่ได้มัดปากเลยพี่
มันต้องมัดปากครับเขาไม่ได้ขาดนะ
เอาเหรอ
อ่ะ เรามาดูโฉมหน้ากันฮะ
มีพิษด้วย
ว่าไงลูก ฟื้นยัง เอานะฮะเรียบร้อยนะครับนะ
หัวไม่แหลมยังพี่
นะฮะเห็นนะครับ นี่คือโฉมหน้าผู้ต้องหาที่เข้ามาลักลอบบ้านเลขที่สามร้อย
พี่ผมฝากกับผ้าออกหน่อย
สิบเก้าอ่ะ อ่าสามเก้าทับหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะอุ้มให้ดูนิดนึงเนาะเห็นภาพนะฮะ เห็นภาพยังครับเป็นไงลูก ก็หน้าฝนนะก็เป็นสัตว์พวกนี้นะครับเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ
หมดแรงเหรอพี่
อันก็พักผ่อนมาแก้สลบ อ่ะขึ้นมานิดนึง เพื่อความปลอดภัยอ่ะดูหน้าหน่อย ดูหน้าเลย
ไม่จมูกเลย
เห็นไหมฮะ เห็นน้ำลายหน่อยหายปากเขา อือหือเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ อ่ะ เห็นไหมครับ
ไม่ได้
อ่ะถ่ายไป
ตัวไปเลี้ยงของมึงอะ
ไม่เอา
อุ้มเป็นลูกเป็นหลานแล้ว นะครับโอเคไหม ดูนะครับเราก็จะนิ่งไว้ คุณยายได้ยัง เมื่อยแล้วเนี่ยสั่นใช่ไหม
ไปใกล้ยายไปใกล้
อ่ะ ได้ยัง เราเห็นภาพแล้วนะวันนี้ก็เป็นเคสที่สองที่เราทำการช่วยเหลือประชาชน เป็นเคสที่สองช่วงฝนตกนะครับพักหนึ่งนะครับยายถ่ายนี่ต้องถ่ายหน้าผมนี่แถวนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับบริเวณริมคลองริมน้ำเจ้าพระยานะครับเพราะว่าตอนนี้ใกล้ๆเราแล้วรถติดด้วย
ไม่หมดแรงไวยังพี่
มันก็หมดแรงฮะเจอผ้าวิเศษครับ อ่ะผ้าวิเศษคุม เอาคุมเรียบร้อย
นี่ผสมยาสลบอ่ะ
เกล็ดเป็นไงพี่เกล็ดอะ
เป็นอย่างเงี้ย
หยีๆเหรอ
ฮะประมาณนี้นะ
อ่าเกล็ดมันอะ
มาจับดูสิ
หยีๆ
เอาดูฮะโอเคนะถ่ายรูปก่อนจบก่อนจบงานปิดปิดข้าวก่อน
ตูมเจอเนื้อคู่แล้ว
ปิดยังถ่ายยังพี่ นะฮะ
เดี๋ยวนะคู่นะ
ก็มีอะไรนะครับมีอะไรก็โทรหาเราเบอร์เดียวครับหนึ่งเก้าเก้านะครับวันนี้
เหมือนนี่เคอะ
จบจากเคสที่เราไปครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ใช่
ครับผมพ่อแม่พี่น้องชาวไทยก็ดำเนินการ จับมาที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ อ่านี่คือแหล่งที่บ้านเขาอยู่ฮะ ปล่อยตามธรรมชาติ อ่าน้องงอนอนอยู่นี่เดี๋ยวผมแกะเชือกนิดนึงนะฮะ ฮะกระผูกครับแน่นหนาพอสมควรเพราะตัว พอสมควรครับเพราะว่าเป็น หน้าฝนนะครับ นะฮะเป็นเชือก เงื่อนธรรมดานะฮะ ผูกกระตุกเอานะครับประมาณนี้ แกะนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับดูนะครับ ค่อยๆแกะไปเรื่อยครับนี่ฮะ โอเค เราจะแกะจากส่วนหางก่อนนะครับ ส่วนขาหลังก่อน ขาหน้ายังไม่แกะนะครับเห็นนะ ได้นะครับ นี่นะฮะนี่นะครับประมาณนี้ เราก็จะปิดตาน้องไว้ก่อนนะครับอันใดที่จับไม่ต้องใช้ความรุนแรง ค่อยๆแกะครับ อันนี้เขานิ่งอยู่นะครับ อันนิ่งอยู่นะครับ อันนี้นะครับ ตามนะครับ ที่บริเวณนะครับที่เขาอยู่กันนะฮะตามธรรมชาติก็มีเพื่อนเขาอยู่ หายตัวอยู่นะฮะ อ่าเขานิ่งอยู่นิ่งอยู่ รอดไปนะครับ เชือกยาวนิดนึงครับ เชือกยาว นะฮะเชือกยาวนะครับ หลังครับต่อไปแกะหลัง หลังก่อนนะครับ เมื่อกี้ผูกเงื่อน ยากนิดนึงฮะ ดันไปกระตุกผิดข้าง แต่ก็ พยายามแก้อยู่ นะ นะครับ สู้นะครับสู้นะครับ พี่น้องชาวไทย นะตัวเงินตัวทองครับ ฝนตกก็เข้าบ้านคนนะครับ ประมาณเมตรห้าสิบได้ครับ ความยาว อ้วนสมบูรณ์อ้วนสมบูรณ์นะครับ อ่าอันนี้แกะขาหลังก่อน ขาหลังก่อนนะครับ แต่น้องก็ไม่หนีนะครับเพราะเรียกว่าเราผ้าปิดตาคุมไว้นะครับเขาก็จะไม่หนีเรานะครับ เขาคิดว่ายัง อยากจะมีอันตรายกับเขาเขาก็เลยไม่หนีนะฮะ ก็กลัวบาดเจ็บแรงนะครับเราต้องปล่อยเสร็จก่อนแล้วถึงจะ ตบหลังเขาแล้วให้เขาวิ่งไปฮะประมาณนี้ครับ อันนี้เริ่มปล่อยหมดแล้วครับ เริ่มปล่อยสองแขนเรียบร้อยนะครับ นะฮะเรียบร้อยนะครับ เห็นภาพที่เราจะปล่อยหลังจากนั้นเราก็ จะเปิดผ้าแล้วให้เขาวิ่งลงแม่น้ำเลย ครับน้องก็ยังไม่ไปฮะเห็นสังเกตไหม ฮะ เหมือนจะแกล้งตาย นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เขาไปอย่างฟื้นอยู่นะ ไปได้แล้วไป ยังไม่ไปฮะ เห็นไหม อีหลังหนึ่งครับ ยังไม่ไป นะไปที่ลูก ไปได้แล้ว เราก็ลงน้ำไปนะครับก็ จบคลิปนี้นะครับโทรหาเรานะครับเบอร์โทรหนึ่งเก้าเก้าเบอร์เดียวนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ